สวัสดีครับโค้ชพี่ตุ้มนะครับ
สวัสดีค่ะโค้ชพี่กุ้งค่ะ
จากเพจ
50ยังฟิตได้
เกวันนี้เราจะมาคุยในเรื่องของไขมันช่องท้องก่อน
อู้ไขมันช่องท้อง
นะครับไขมันช่องท้อง ไขมันช่องท้องคืออะไรนะครับเวลาเขาบอกว่าปกติเนี่ยนะครับเราพูดถึงไขมันช่องท้องเรารู้สึกถึงว่าตรงบริเวณพุงของเรา
อ่า แต่จริงๆแล้ว
ใช่ไหม จริงๆแล้ว
มันนับตั้งแต่คอลงมาเลย่ค่ะนี่ค่ะบริเวณนี้หมดเลยนี่ลงมาหมดเลย
ใช ใช่ ใช่ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าเรามีไขมันช่องท้องเยอะเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดปัญหากับเราแต่ทีนี้ว่าคือจะบอกเลยว่าอย่างที่บอกตรงเนี้ยตรงช่วงกลางลำตัวของเราเนี่ยมันเป็นที่อยู่ของอะไรตับไตไส้พุงหัวใจปอด
ค่ะ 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 ค่ะโค้ชพี่ตุ้มมันเหมือนกับเป็นห้องเครื่องยนต์ของร่างกายเราเลยอยู่ตรงนี้เหมือน
ครับผม ใช่ ใช่ ครับผม
ถ้าเราเปิดกระโปรงรถยนต์นะคะเครื่องยนต์จะอยู่ข้างหน้านะใช่ไหมถ้าเปิดห้องเครื่องยนต์ของร่างกายก็อยู่บริเวณนี้แหละค่ะ
อืม ใช่ถ้าเผื่อว่าเราเปิดขึ้นมาปุ๊บแล้วมันมีไขมันเกาะอยู่ตามช่วงเนี้ย
อู
เยอะเต็ม้ไปหมดเลย
อ่า
อะไรมันจะเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมันเกาะตรงตับเกาะตรงหัวใจเกาะตรงปอดเกาะตรงลำไส้
ค่ะ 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 อู้
เกาะตรงคือเกาะตามส่วนต่างๆของร่างกายคืออย่างที่เรารู้ว่าตรงนี้มันมีอวัยวะอะไรของเราบ้างถูกไหมแล้วมันมีไขมันเยอะเต็มไปหมดเลย
ค่ะ ไปพอกอยู่ตามอวัยวะต่างๆในร่างกายเราอืม
ใช่ ครับผม สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันก็คือแน่นอนว่าเราทุกคนคงจะมีคำตอบแล้วว่ามันคงไม่ดีต่อสุขภาพของเราอย่างแน่นอนตรงนั้น
ค่ะ
ถูกไหมครับตรงนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือว่าเราต้องพยายามนะครับทำให้ไขมันช่องท้องของเราเนี่ยน้อยที่สุด
อืม
นะครับทีนี้เรามาดูว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าไขมันช่องท้องของเราเนี่ยมากน้อยแค่ไหนอย่างไร
ค่ะ อารู้ได้ยังไงคะ
นะครับ บางทีเนี่ยเราไม่มีตัวเลขไม่มีอะไรต่างๆเนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้นะครับคือว่าง่ายๆเลยนะครับเขาบอกว่ามันมีหน่วยวัดก็คือว่าเราสามารถใช้สายวัดของเราเนี่ยวัดได้
อืม อ๋อถ้าอย่างนั้นก็ไม่ยากนะค่ะ
ใช่ใช่เขาบอกว่าองค์การอนามัยโลกเนี่ยนะครับให้การยอมรับว่าถ้าผู้หญิงเนี่ยนะครับก็คือว่ามีเส้นรอบวงของเอวเนี่ยนะครับมากกว่า80เซน
วัดตรงรอบไปตรงสะดือนะวัดรอบเอววนไปตรงสะดือค่ะ
วัดตรงรอบสะดือ ครับผม มากกว่า80เซนถือว่าเรามีไขมันช่องท้องที่เยอะ
อาต้องลองวัดดู
ครับผมครับผู้ชายอันนี้คือขององค์การอนามัยโลกนะครับมากกว่า95เซน
ค่ะ ค่ะ ผู้หญิงมากกว่า 80 เซนผู้ชายมากกว่า 95เซนถ้าเอาสายวัดวัดรอบเอวไปตรงจุดที่มันตรงกับสะดือแปลว่า
มากกว่า 95 เซน ใช่ ใช่ มีไขมันช่องท้องที่เยอะ
อาลองวัดดู
ลองวัดดูอันนี้คือหลักง่ายๆเลยที่เราสามารถวัดได้นะครับแต่ว่าอย่างที่2คือถ้าเกิดว่าบางที่เราจะมีในส่วนของเขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ
body composite monitor ก็คือเป็นตาชั่งเหมือนกับตาชั่งอะตรงนั้น
อาเป็นตาชั่งอะแหละ
นะครับแต่ตาชั่งตรงนี้มันสามารถเช็คในเรื่องของ body fat ได้เช็คในเรื่องของ visceral fat ก็คือไขมันช่องท้องได้
คือถ้าเป็นเขาเขียนว่า fat ธรรมดาก็เป็น fat เฉลี่ยทั่วตัวเนาะ
ใช่ก็คือเป็นเป็น
แต่ถ้า V fat หรือ
V fat
visceral fat เนี่ยก็คือเป็นไขมันช่องท้อง
ไขมันช่องท้อง ตรงนั้นมันก็จะบอกตัวเลขเป็นสเกลว่า 1 คือดีมากคือน้อยอ่ะนะครับ1 ถึง3น้อยอันนี้4ถึง5ก็คือประมาณ6ประมาณปานกลาง8 9นี่คือเริ่มสูงแล้วนะครับ
น้อย ค่ะ ค่ะ
ขึ้นไปอย่างนั้นก็คือถือว่าสูงมาก
เขาก็จะมีตารางที่มากับตาชั่ง
ใช่เขาจะมีตาราง ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้แล้วว่าไขมันช่องท้องเนี่ยนะครับมันมีความน่ากลัวอย่างไรเนี่ยนะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าอะไรเราก็ต้องพยายามดูแลตัวเองนะครับอย่าให้เรามีรูปร่างที่มันอ้วนเกินไปรวมถึงในส่วนของบริเวณพุงที่มันใหญ่เกินไปตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
เราก็มาลดพุงกัน
ครับผมครับวันนี้เราก็มาให้เกร็ดเล็กน้อยนะครับในเรื่องของไขมันช่องท้องนะครับ
ค่ะ ค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะข้อมูลดีๆอย่างนี้จาก
โค้ชพี่ตุ้มครับผม
และก็โค้ชพี่กุ้งจากเพจ
50ยังฟิตได
บ๊าย้บายค่ะ
ครับผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ